พี่น้องครับเมื่อประมาณ 2,000 ปีที่แล้ว มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในตะวันออกกลางซึ่งเปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาล เหตุการณ์นั้นก็คือการสิ้นพระชนและการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า เราเรียกสัปดาห์สุดท้ายก่อนเกิดเหตุการณ์ยิ่งใหญ่นี้ว่าสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัปดาห์ที่พิสูจน์ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผู้ที่พระองค์ทรงกล่าวอ้างจริง คือทรงเป็นพระเจ้าและพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ก็เพื่อช่วยเรามนุษย์ให้รอดพ้น ระหว่างสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน เริ่มตั้งแต่พระเยซูเจ้าเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้ชนะในวันอาทิตย์ใบลาน ต่อมาวันพฤหัสบดีศักดิ์สิทธิ์พระองค์รับประทานอาหารค่ำครั้งสุดท้ายกับบรรดาอัครสาวก แล้วก็ถูกจับกุมและถูกพิจารณาคดีในคืนนั้นเอง รุ่งขึ้นวันศักดิ์สิทธิ์พระองค์สิ้นพระชนและก็เช้าวันอาทิตย์ปัสกาพระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพ วันนี้เราจะพูดถึงเหตุการณ์3เหตุการณ์ด้วยกันนะที่เกิดขึ้นระหว่างสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ คือ 1. การพิจารณาคดีของพระเยซูเจ้า ประการที่2การสิ้นพระชนของพระองค์ ประการที่3การกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ เรามาดูเหตุการณ์แรก การพิจารณาคดี เนื่องจากพระเยซูเจ้าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาก พวกทหารพวกผู้นำทางศาสนาจึงไม่ต้องการให้เกิดการจลาจลในกรุงเยรูซาเล็มพวกเขาก็เลยส่งทหารมาจับกุมพระองค์อย่างลับๆตอนกลางคืนด้วย พระองค์ทรงถูกไต่สวนโดยผู้นำทางศาสนา3ครั้ง แล้วก็โดยผู้นำทางบ้านเมืองอีก3ครั้ง คือหลังถูกจับกุมเนี่ย พระองค์ถูกนำตัวไปพบอันนาส ซึ่งเป็นพ่อตาของคายาฟาสผู้เป็นมหาสมณะในขณะนั้น จากนั้นพระองค์ก็ถูกไต่สวนโดยคายาฟาส ตามด้วยถูกไต่สวนต่อหน้าสภาสูงสภาซันเฮดรินซึ่งเป็นศาลสูงสุดทางศาสนาของชาวยิว เสร็จจากการไต่สวนทางศาสนา พระองค์ถูกนำตัวไปอยู่ต่อหน้าปีลาตซึ่งเป็นผู้ว่าราชการ จากนั้นปีลาตส่งตัวพระองค์ให้กับกษัตริย์เฮโรด แล้วกษัตริย์เฮโรดก็ส่งตัวพระองค์กลับมาหาปีลาตอีกครั้ง รวมแล้วพระองค์ถูกไต่สวน6ครั้งด้วยกันตลอดทั้งคืน หลังการไต่สวนทั้ง6ครั้ง ถามว่าพวกเขามีอะไรจะกล่าวหาพระองค์บ้างไหม คำตอบคือไม่มีเลยไม่มีเลยเพราะพระองค์ไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเขาพยายามหาพยานเท็จมาปรักปรำพระองค์ แล้วก็ตัดสินลงโทษพระองค์ด้วยข้อหาเพียงข้อหาเดียวนั่นคือพระองค์ทรงอ้างว่าเป็นบุตรของพระเจ้า แล้วนี่คือเหตุผลเดียวจริงๆที่พวกเขานำพระองค์ไปตรึงกางเขน พระวรสารโดยนบุญมัทธิวบทที่ 26 นะเล่าว่า บรรดาหัวหน้าสมณะและสมาชิกสภาสูงทุกคนพยายามหาพยานเท็จมากล่าวหาพระเยซูเจ้าเพื่อประหารชีวิตพระองค์ให้ได้เห็นไหมเขามีเข็มมุ่งไว้แล้วนะแต่เขาหาหลักฐานไม่ได้แม้ว่าจะมีพยานเท็จหลายคน มหาสมณะจึงพูดกับพระองค์ว่า เราสั่งให้ท่านสาบานโดยอ้างพระเจ้าผู้ทรงชีวิตนี่สั่งให้พระเยซูเจ้าสาบานนะ จงตอบเราว่าท่านเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตหรือ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่าใช่แล้ว แล้วพวกเขาก็พากันถ่มน้ำลายรดพระพักตร์พระองค์ ชกต่อยพระองค์บางคนก็ตบตีพระองค์ด้วย ขอให้พี่น้องสังเกตนะว่าพระเยซูเจ้าพระองค์ไม่ได้อ้างว่าพระองค์เป็นคนดีไม่ได้อ้างว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะ แต่พระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้า เราเป็นหนทาง ไม่มีใครไปหาพระบิดาได้นอกจากผ่านทางเรา พี่น้องครับคงไม่แปลกนะหากพี่น้องจะพูดว่าฉันเป็นคนดี ฉันเป็นครูที่ดี และอื่นๆ คงมีคนเห็นด้วยกับพี่น้องเห็นพ้องกับพี่น้อง แต่ถ้าจู่ๆพี่น้องลุกขึ้นมาแล้วก็พูดว่าฉันเป็นพระเจ้านะ หนทางเดียวที่พวกคุณจะไปสวรรค์ได้คือต้องวางใจในตัวฉัน โอ้ถ้าเป็นแบบนี้ผู้ฟังคงรู้สึกแตกต่างกันมากเลยนะแล้วก็มันบังคับให้เราต้องตัดสินใจด้วยหากเราเจอใครอ้างว่าเป็นพระเจ้า เรามีเพียง3ทางเลือกเท่านั้น ทางเลือกแรกคิดซะว่าไอ้คนที่พูดแบบนี้งี่เง่า เขาไม่รู้ว่าเขากำลังพูดอะไร จิตใจเขาไม่ปกติเขาหลง มันน่าสงสารเขานะ ทางเลือกที่สองก็คือเราอาจพูดว่า ฉันคิดว่าเขาเป็นคนหลอกลวงเป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นนักต้มตุ๋นเขาพยายามหลอกให้ฉันเชื่อว่าเขาเป็นในสิ่งที่ตัวเขาเองไม่ได้เป็น แล้วจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องก็รู้ดีนะว่ามีคนประเภทที่สองนี้อยู่มากมายเลยนะ ทางเลือกที่สาม เราคงต้องบอกว่า ฉันเชื่อว่าท่านกำลังพูดความจริง ฉันขอกราบนมัสการท่าน ฉันเชื่อฟังท่าน ฉันขอติดตามท่าน พี่น้องครับ เราต้องตัดสินใจเกี่ยวกับพระเยซูเจ้า เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้ แล้วพี่น้องเชื่อว่าพระองค์เสียสติ พระองค์หลอกลวงหรือว่าพี่น้องเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าล่ะ แน่นอนพระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ครูบาอาจารย์ที่ดีเท่านั้น เพราะครูบาอาจารย์ที่ดีจะพูดว่าฉันเป็นพระเจ้า ฉันเป็นเพียงหนทางเดียวสู่สวรรค์พูดอย่างนี้ไม่ได้ คนดีจริงๆเขาไม่กล้าพูดกันอย่างนี้หรอก เว้นแต่ว่านั่นจะเป็นความจริง พี่น้องเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นอย่างที่พระองค์ทรงบอกเราไหมว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าทรงยอมถูกไต่สวนโดยผู้นำทั้งทางศาสนาและทางโลกเพื่ออะไร ก็เพื่อทำให้หมดข้อสงสัยเลยว่าพระองค์เป็นผู้ใดกันแน่ พี่น้องครับชัดเจนนะว่าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเนี่ย พระองค์จะหยุดการไต่สวนคดีเมื่อใดก็ได้ แต่พระองค์ทรงยอมให้การไต่สวนดำเนินไปดำเนินต่อเนื่องไปถึง6ครั้ง ทั้งที่รู้ว่าจะถูกตัดสินว่าผิดแล้วก็ถูกตรึงกางเขน ทั้งนี้พระองค์ยอม ก็เพื่อแสดงให้เห็นจุดประสงค์ของพระองค์ อย่างที่พระองค์ตรัสไว้นะตั้งแต่ยังทรงพระชนชีพอยู่ บอกว่าเราไม่ได้มาเพื่อตัดสินลงโทษโลก แต่มาเพื่อช่วยโลกให้รอดพ้น นี่นักบุญยอห์นบทที่12ข้อ47พระองค์พูดไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นพระองค์ยอมถูกไต่สวนพระองค์ยอมถูกพิจารณาคดีเพื่อให้รู้ว่าพระองค์เป็นใครและพระองค์มาด้วยจุดประสงค์ใด